الراعي والذئب นิทาน คนเลี้ยงแพะกับหมาป่า صالح راعي ซอเลห์เป็นคนเลี้ยงแพะ هو يرعى أغنام القرية เขาเป็นคนเลี้ยงแพะในหมู่บ้าน يخرج الراعي من القرية في الصباح คนเลี้ยงแพะเขาจะออกจากหมู่บ้านในตอนเช้า يحمل طعامه เขาจะถือสัมอาหารของเขาวะซัมมาเราะห์และปี่ขลุ่ยของเขาวะอาซอฮูและไม้เท้าของเขาวะวะศลรออีอิลัลมรอาและคนเลี้ยงแพะได้เดินทางไปถึงทุ่งหญ้า ฮุวะยจลิสุตะฮตะชะจเราะตินกะบีเราะห์เขาได้นั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ยะตะนาวลุรออีตออามะฮูคนเลี้ยงแพะก็ได้รับประทานอาหารของเขาวะยุกันนีและส่งเสียงร้องเพลงซุมมายานามุต่อมาก็นอนหลับไปอัลกัลบุยจรีฮุนาวะฮุนากะสุนัขก็วิ่งไปตรงนู้นและตรงนั้นลายุฮิบบุรออีฮาซะลอามัลคนเลี้ยงแพะไม่ชอบที่จะทำงานนี้ฮุวะยุฮิบบุลละอิบะมะอัลอาลาดิฟิลกอริยะห์เขาชอบที่จะเล่นกับบรรดาเด็กๆในหมู่บ้านยะซฮบุรออีอิลัลมรอาคนเลี้ยงแพะก็ได้ไปยังทุ่งนาฟิศซอบาห์ในยามเช้าวะยัรญิอูอิลัลกอริยะห์ฟิลมาซาและจะกลับไปยังหมู่บ้านในเวลาตอนเย็นฮุวะลายูรีดูฮาซัลอามัลเขาไม่ต้องการที่จะทำงานนี้ تسلق الراعي شجرة طويلة คนเลี้ยงแพะคนนี้ได้ปีนต้นไม้สูงขึ้นไปวะซอฮาและก็ได้ตะโกนออกมาว่าอัซิบะซิบะหมาป่าได้มาแล้วหมาป่าได้มาแล้วอันนัจดะอันนัจดะช่วยด้วยช่วยด้วยอัสริอูยาอะฮลัลกอริยะห์เร็วๆโอ้ชาวบ้านจาอัซซิบูลิยะกุลอัลนามะกุมหมาป่าได้มากินแพะของพวกเจ้าแล้วอัสรออะฮลุลกอริยะห์อิลัลมรอาชาวบ้าน ก็ได้รีบมายังทุ่งหญ้า กอละอัฮลุลกอริยะห์ลิรออี ชาวบ้าน ชาวหมู่บ้านก็ได้กล่าวกับคนเลี้ยงแพะว่าไอ้นัซิบูไหนล่ะหมาป่า ฎอฮิกะรออีคนเลี้ยงแพะ ก็ได้หัวเราะซุมมะกอลาต่อมาได้กล่าวว่า กะซับตุอะลัยกุมฉันโกหก ให้กับพวกเจ้าฉันโกหกใส่พวกเจ้า มาจาอัซซิบูหมาป่าไม่ได้มามาอักละอักนามะกุม หมาป่าไม่ได้กินแพะของพวกเจ้า จาอัซซิบุลอานอิลัลมรอา หมาป่า ก็ได้มาอย่างทุ่งหญ้าในตอนนั้นเอง ในขณะนั้น อัลรออียานามูตะฮตะชะจเราะห์คนเลี้ยงแพะก็ได้นอนอยู่ใต้ต้นไม้ ซอฮัลกัลบูสุนัขก็ได้ เห่าส่งเสียงร้อง อิสตัยกซรออี คนเลี้ยงแพะ ก็ได้ตื่นขึ้นมาวะชาฮดัซซิบา คนเลี้ยงแพะก็ได้เห็นหมาป่าฮัวยะคุลุอักนามะ กำลังกิน แพะ จาร จารรออีอิลาชะจเราะห์คนเลี้ยงแพะก็ได้วิ่งไปหาต้นไม้วะตะซัลละกอบิสุเราะห์และได้ปีนอย่างรวดเร็วซุมมาซอฮาต่อมาก็ได้ตะโกนเรียกอัซซิบาอัซซิบาหมาป่าได้มาหมาป่ามาแล้ว วันอันนัจดะอันนัจดะ ช่วยด้วยช่วยด้วย อัสริอูยาอัฮลัลกอรยะ อัสริอูยาอัฮลัลกอรยะเร็ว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  โอ้ชาวบ้าน จาอัซซิบูหมาป่าได้มาแล้ววะอัคละอักนามะกุม หมาป่าได้กินฝูงแพะของพวกเจ้าแล้ว ซามียอะฮลุลกอรยะ ชาวหมู่บ้านก็ได้ยินซาตรออีเสียงของคนเลี้ยงแพะ กอละอัฮลุลกอรยะชาวหมู่บ้านได้กล่าวว่าลาตัซฮบูอิลัรออีพวกเจ้าอย่าได้ไปหาคนเลี้ยงแพะ ฮุวยักซิบูเขาโกหก อากละซิบุลอักนามะคนหมาป่าก็ได้กินฝูงแพะซุมมาอักละรออีต่อมา หมาป่าก็ได้กินคนเลี้ยงแพะ นะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป